สวัสดีครับพบกับบอยครับทีมงาน Ford บานปลายครับบอยอยู่ที่ออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีครับวันนี้บอยก็จะมารีวิวรถ Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน ในราคาปกติถ้าราคาตัวนี้เป็นสีส้มนะครับจะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทเป็นราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับมีความพิเศษใน ที่บอยแต่งให้ลูกค้านะครับก็จะมีชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับเป็นรุ่นสไปเดอร์นะครับถ้าสังเกตเนี่ยตัวสไปเดอร์เนี่ยตัวด้านข้างตรงนี้ครับก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับจะมีไฟวิ่ง ไฟไฟดีนะครับรูปตัว C นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับผม ตัวกระจังหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้า Ford นะครับแล้วก็ทำสีเดียวกับตัวรถนะครับผมแล้วก็จะมีไฟสามดวงให้นะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกก็เป็นของเดิมจากโรงงานครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ของโรงงานก็ยังใช้งานได้อยู่เป็นปกตินะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับก็ทำการติดฝา ตัวฝากระโปรงเนี่ยติดสกู๊ปนะครับทรงเตี้ยนะครับเป็นสีส้มตัดดำนะครับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าเองนะครับก็จะเป็นไฟ ไบ แอล อี ดี แล้วนะครับแล้วก็ ตัวครอบนะครับที่บอยติดตั้งเพิ่มไปก็ทำให้รถมีมิติแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับด้านข้างตรงนี้ก็บอยได้ทำการติดตั้งนะครับตัว ชุด คิ้วล้อนะครับหกนิ้วนะครับตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวถังแต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็ ยางนะครับเป็นยางมอนเตอร์ขอบสิบแปดนะครับแม็กก็เป็นแม็กลายดอกไม้นะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะครับผม อ่า แล้วก็ที่บอยได้ทำการติดตั้งเพิ่มนะครับก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดนะครับผม อ่าตัวนี้กันริ้วรอยนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์โคนนะครับตัวนี้ก็มีให้เลือกหลายแบบหลายลายเหมือนกันนะครับ อ่าลายนี้ลูกค้าจะเป็นลูกค้าเป็นเอ่อลูกค้าท่านเลือกมานะครับตัวนี้ อ่า แล้วก็ติดกันศาสตร์สี่ชิ้นนะครับฟิล์มก้นฟิล์มเซรามิกเนาะความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับผม ในส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะมี ตัว ฝาปิด ฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ครับจะมีคำว่า Ranger ด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็ roll bar หลังนะครับเป็นของ Outlander นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้แข็งแรงใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ แล้วก็ ตัวของด้านท้ายนะครับก็มีข้อไฟท้ายให้นะครับ ให้ใหม่กับด้านหน้านะครับ ตัวด้านหลังเองนะครับก็จะมีเบ้ารองนะครับเบ้ารองมือเปิดฝาท้ายนะครับ เป็นแบบปลายดาบนะครับ แล้วก็กันชนนะครับ กันชนเหล็กนะครับตัวนี้ก็จะมีบอลลากเรือให้ด้วยนะครับผมแล้วก็หูลากนะครับสีแดงสองฝั่งนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังใช้งานได้ปกตินะครับ เซ็นเซอร์จากโรงงานนะครับแล้วก็ตัวของกล้องมองหลังก็ยังมีให้นะครับติดมาจากโรงงานเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับตัว Wildtrak เกียร์ธรรมดานะครับ ตัว Wildtrak เกียร์ธรรมดานะครับผมตัวนี้ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ อ่า แล้วก็คอนโซลนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังนะครับเดินด้ายสีส้มเนาะ นะครับแล้วก็ตัวกระจกมองหลังก็เป็นกระจกตัดแสงนะครับผม จอก็เป็นจอใหม่นะครับเป็นซิงค์สามนะครับตัวนี้ มีบริการโทรฉุกเฉินให้ด้วยในกรณีรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ มีแผนที่นำทางนะครับผม แอร์ก็เป็นแอร์แบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับรถ Ford นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับก็สามารถโทรเข้ามาคุยกับบอยได้นะครับหรือว่าอยากได้รุ่นไหนนะครับก็บอยทำไว้หลายคลิปก็สามารถที่แคป หน้าจอนะครับส่งไลน์มาคุยกันว่าเอ่ออยากได้แบบนี้นะครับอยากที่แคปมาก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับก็ยังไงฝาก รถ Wildtrak เกียร์ manual สีส้มคันนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็โทรเข้ามาที่เบอร์บอยได้นะครับจะขึ้นให้อยู่ด้านล่างหรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์มาคุยกันนะครับก็ยังไงสำหรับวันนี้บอย ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ